แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังอยู่ห่างจากการเป็นทีมฟุตบอลที่สามารถจะท้าทายการคว้าแชมป์ลีกในระดับ 4-5 ปี พาดหัวข้างต้นฟังดูอาจเป็นคำที่รุนแรงกระแทกใจแฟนบอลปีศาจแดงจนบางฝ่ายรู้สึกว่าเกินไปหรือเปล่า แต่ความเป็นจริงมันก็มีองค์ประกอบหลากหลายประการให้คิดและคล้อยตามได้ไม่ยากนะครับบนคำถามที่น่าสนใจว่าสรุปแล้วณปัจจุบันแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีศักยภาพหรือความสามารถของทีมอยู่ในระดับไหนกันแน่ ถ้าเทียบกับทีมใหญ่หัวตารางในลีกทีมอื่นๆจะบอกว่าไม่ควรเอาไปเปรียบเทียบเลยก็คงไม่ได้ เมื่อทีมบริหารของเซอร์จิมแรดคลิฟมีนโยบายสุดทะเยอทะยานที่วางเอาไว้เองว่าจะขอนำสโมสรแห่งนี้กลับไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้อีกครั้งภายในกรอบเวลาปี 2028 หรือก็คืออีก 3 ปีข้างหน้านับจากวันนี้ครับแต่ภาพความเป็นจริงตรงหน้าปรากฏว่าฟุตบอลของพวกเขาที่นำเสนอออกมาบนสนามแข่งขันยังเข้าข่ายล้าหลังจากทีมในส่วนหัวตารางทีมอื่นๆอยู่ไม่น้อยอย่างเช่นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคู่แข่งทีมล่าสุดเองก็ถือว่าเข้าข่ายเพราะสาลิกาดงมีความทะเยอทะยานชัดเจนว่าต้องการสร้างทีมให้กลับไปเป็นทีมในระดับท้าทายแชมป์ลีกให้ได้ โดยคำว่าทีมในระดับท้าทายแชมป์ลีกขยายความก็คือทีมที่ลงแข่งในแต่ละฤดูกาลแล้วสามารถยืนระยะต่อสู้บนเส้นทางการคว้าแชมป์ลีกได้ตลอดนะครับคืออาจจะหลุดวงโคจรไปในช่วงท้ายหรือบทบี้จนถึงตอนจบแล้วไม่ได้ก็ถือเป็นทีมในความหมายของคำว่าทีมในระดับท้าทายแชมป์ลีกทีนี้ย้อนมาอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่จริงแล้วอันดับในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกปีนี้ที่ล่าสุดจมอยู่ที่ 14 กับจำนวนเกมแพ้มากถึง 14 เกมจากการแข่งขัน 32 นัดมันก็ถือว่าเป็นหลักฐานสะท้อนภาพความเป็นจริงที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเป็นได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ด้วยความที่เป็นหนึ่งในสโมสรที่ชื่อเสียงอยู่ในแถวหน้าของวงการทำให้ความคาดหวังที่ถูกแปะป้ายในแต่ละฤดูกาลมักไม่สอดคล้องกับภาพความเป็นจริงตรงหน้านักคลินตัน มอริสันเจ้าของพาดหัวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังอยู่ห่างจากการเป็นทีมฟุตบอลที่สามารถจะท้าทายการคว้าแชมป์ลีกในระดับ 4-5 ปีกล่าวเพิ่มเติมผ่านทางพอดแคสต์ฟุตบอลเดลี่ของ BBC Radio 5 Live ว่าผมพูดได้ว่ายูไนเต็ดห่างไกลจากจุดที่จะสามารถท้าทายแชมป์ลีกได้จริงจังเป็นล้านไมล์บางทีมันอาจจะ 4-5 ปีข้างหน้าซึ่งมันก็สะท้อนว่าพวกเขาย่ำแย่มากขนาดไหนในทุกวันนี้กระบวนการสรรหาผู้เล่นของพวกเขายังห่างไกลมากกับคำว่าดีพออมริมคงต้องการจะดึงผู้เล่นในแบบของเขาเข้ามาเติมช่วงหน้าร้อนนี้แต่ขณะเดียวกันพวกเขาก็จำเป็นอย่างมากที่จะต้องกำจัดทรัพยากรจำนวนมากที่มีอยู่ในตอนนี้ทิ้งออกไปด้วยแต่ปัญหาคือไม่มีผู้เล่นคนไหนอยากย้ายออกไปแน่ๆเพราะพวกเขาดึงผู้เล่นเข้ามาโดยการใช้เงินก้อนใหญ่จูงใจอมริมเข้ามาทำทีมและเขาต้องการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเขาเริ่มต้นด้วยการใช้ formation และสไตล์การเล่นในแบบของเขาแล้วจากนั้นเขาก็ยอมรับสภาพว่าทรัพยากรผู้เล่นที่มีเล่นแบบนั้นไม่ได้พวกเขาอาจจะดีกว่านี้ถ้ายังเป็นเอริกเทนฮากซึ่งมันก็ยิ่งสะท้อนอะไรได้หลายอย่างเช่นกันอมริมมักมีการพูดจาออกสื่อที่ดีมากๆแต่บางทีแฟนบอลยูไนเต็ดก็คงไม่ได้ต้องการอยากฟังนักหรอกว่าทีมมันย่ำแย่อย่างไรและดีไม่พอตรงไหนบ้างเพราะเขาถูกนำเข้ามาสู่ทีมเพื่อมอบสิ่งที่ขาดแต่ตอนนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าทีมทีมนี้ขาดทัศนคติที่ถูกต้องไปซะหมดจะเห็นได้ว่าข้อคิดเห็นของคลินตันมอริสันนั้นสอดคล้องกับที่รอยคีนอดีตกัปตันทีมปี้แสดงออกมาพูดไว้หลังจบเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คเมื่อคืนวันอาทิตย์และยังสอดรับกับบทวิเคราะห์ประกอบข้อคิดเห็นของทางแกรี่เนวิลด้วยเช่นกันที่มองว่าทีมณปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่มีอยู่ในวันนี้ไม่ได้มีกลุ่มผู้เล่นที่มีคุณสมบัติมากพอจะยกระดับทีมกลับไปสู่การเป็นทีมในระดับท้าทายแชมป์ลีกได้ เริ่มที่แกรี่ เนวิลที่กล่าวว่า ผมพูดตั้งแต่ก่อนเกมนะว่าถ้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดแค่เล่นดีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะแพ้ นั่นเพราะพวกเขาไม่ใช่ทีมที่ดีเด่อะไรเลย มันสามารถคาดเดาได้ง่ายมากๆ เพราะว่าเขาต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรต้องเป็นแบบสุดๆ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่คุณภาพในระดับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการจริงๆด้วย มันต่ำกว่ามาตรฐานแบบทางพื้นที่ในสนาม และมันคือสถานการณ์มองแล้วน่าสิ้นหวัง เรื่องใหญ่ที่สุดที่น่ากังวลคือ การที่ทีมที่มีในรอบ 5-6 หรือ 7 ปีที่ผ่านมาที่คุณมักคิดกันว่า พวกเขามีผู้เล่นระดับพรสวรรค์สูง แต่กลับไม่ทุ่มเทสุดตัวมากพอ แต่ปัญหาจริงๆ คือผู้เล่นเหล่านี้คงน่าจะทุ่มเทเต็มที่ แต่พวกเขาขาดความพยายาม พวกเขาอยู่ต่ำกว่าทั้งระดับมาตรฐานและคุณภาพในแบบที่คุณต้องการ จากสโมสรฟุตบอลจริงๆ และมันเกิดขึ้นทั่วทุกตำแหน่งในสนาม ถ้านอกจากบรูโน่ เฟร์นันเดสที่เป็นข้อยกเว้นแล้ว อีกคนคงเป็นอามัด ส่วนที่เหลือผมมองไม่เห็นเลยว่าใครดีพอจะให้ยกย่องได้ ผมถึงบอกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่น่าสิ้นหวังเหลือเกิน เพราะทีมทั้งทีมมันเลวร้ายมากๆในด้านคุณภาพ พวกเขามีผู้เล่นที่อายุเยอะ แล้วก็ผู้เล่นที่อายุน้อย ซึ่งไม่ได้ใกล้เคียงกับมาตรฐานที่ดีเลย และมันเป็นบริบทที่น่ากังวล ขณะเดียวกันแกรี่ เนวิลยังตั้งคำถามสำคัญไปที่เรื่องระบบการเล่นของกุนซือชาวโปรตุเกสด้วยว่า มันคือระบบที่ไม่สอดคล้องกับทรัพยากรผู้เล่นที่ทีมมีในตอนนี้ ซึ่งก็นำไปสู่การที่แกรี่ เนวิลบอกว่า เขาก็ยังคงมองไม่เห็นว่าถ้าดันทุลังเล่นภายใต้ระบบทีมนักฟุตบอลไม่เข้าถึงหัวใจสำคัญของการจะเล่นออกมาให้เต็มประสิทธิภาพได้ แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในเร็ววันนี้ โดยเฉพาะถ้ากระบวนการสรรหานักเตะยังมีเวลาไม่มากพอและทำได้ไม่ดีพอ ผมอยากบอกว่าระบบนี้เป็นปัญหา ผมตั้งคำถามประเด็นมาร่วม 2 เดือนแล้วว่าใครคือวิงแบ็กโดยธรรมชาติ ผู้เล่นที่สามารถจะพุ่งไปข้างหน้าได้ดีจริงๆ มีพลังงานจริงจัง ที่สามารถจะวิ่งขึ้นหน้าและวิ่งลงได้ในระดับคุณภาพที่ดีพอ ใครคือผู้เล่นคนนั้น และผู้เล่นคนไหนที่จะสามารถเล่นคู่ 10 หลังกองหน้า พวกเขายังต้องการกองหน้าตัวเป้าที่ดีพอจะทำลายแนวรับให้ได้ด้วย แล้วใครล่ะ ผู้เล่นในตลาดที่พร้อมจะตอบโจทย์ความต้องการของยูไนเต็ดเวลานี้ เพราะ demand ของทีมระดับท็อปของลีก 7-8 ทีมเองก็ดูจะต้องการกองหน้าแบบนั้นเหมือนกัน ถ้ามีทางเลือกให้ผู้เล่นเลือกอย่างลิเวอร์พูล เชลซีหรืออาร์เซนอลที่ก็ต้องการกองหน้าเหมือนกัน ผมไม่คิดว่าพวกนั้นจะเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนแน่ๆ และนี่ก็เป็นอีกปัญหาใหญ่มากๆ พูดตามตรงคุณไม่รู้ด้วยซ้ำต้องเริ่มตรงไหน คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องเริ่มก้าวแรกในการจะแก้ปัญหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตรงไหน นั่นแหละปัญหา สโมสรจะต้องใช้เวลาในกระบวนการสรรหาคัดเลือกผู้เล่นที่ดีพอ ถึงจะนำไปสู่ผลที่ดีได้ ต่อด้วยรอยคีนกับข้อคิดเห็นของเขาเองที่มองเหมือนกันว่า อดีตทีมของเขาอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเป็นทีมที่มองจากสายตาคนนอกเข้าไปแล้ว ไม่สามารถชี้ชัดได้เลยว่าสโมสรแห่งนี้มีจุดเด่นในด้านฟุตบอลที่เรื่องอะไรกันแน่ ซึ่งผิดกับความรู้สึกเวลามองไปทีมอย่างลิเวอร์พูลหรือทีมอื่นๆในส่วนหัวตารางลีกปัจจุบัน โดยรอยคีนกล่าวว่า คุณมองไปยังทีมบางทีมในพรีเมียร์ลีกแล้วคุณจะสามารถชี้หรือวิเคราะห์ได้ว่าจุดเด่นของพวกเขาคืออะไร เช่นพวกเขาเป็นทีมใหญ่ พวกเขาแข็งแกร่ง หรือไม่ก็เป็นทีมที่เด่นในเชิงเทคนิค คุณมองไปที่ทีมอย่างลิเวอร์พูลคุณยังสามารถจะติ๊กถูกช่องจุดเด่นได้หลายช่องเลย แต่เมื่อคุณมองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณมองเห็นจุดเด่นอะไรบ้างจากทีมในวันนี้ คุณสามารถพูดได้เต็มปากไหมว่าพวกเขาเก่งด้านใด กองหน้าระดับโลกพวกเขาก็ไม่มี พวกเขาคือทีมที่แม้แต่ผู้เล่นระดับกระดูกสันหลังของทีมก็ยังไม่แกร่งพอ รวมไปถึงการไม่มีความแข็งแกร่งทางกายภาพในทีม ส่วนตัวผมมองไม่เห็นด้วยซ้ำว่าพวกเขาเก่งด้านใด เพราะพวกเขาไม่ได้เก่งจริงจังในอะไรสักอย่างเลย ผู้เล่นที่มีอาจจะเก่งแค่ระดับพอใช้ได้เท่านั้น ตารางคะแนนมันไม่โกหกใครหรอก นอกจากนี้รอยคีนยังส่งคำแนะนำถึงอนาคตที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะลงตลาดเสริมทัพในช่วงหน้าร้อนนี้ด้วยว่า อย่าได้รีบไปลงเงินกับผู้เล่นที่ขาดประสบการณ์การเล่นในพรีเมียร์ลีกเด็ดขาด เพราะบริบททีมในตอนนี้เขาเชื่อว่า ถ้าต้องเสริมทีมแบบหวังผลก็ควรเริ่มต้นจากตัวที่มีประสบการณ์บนเวทีลีกอังกฤษมาแล้ว รอยคีนกล่าวว่า ผมไม่อยากใช้คำที่มันน่าเบื่ออย่างกระบวนการสรรหาผู้เล่น พวกเขาจะเสริมใครได้บ้างในซัมเมอร์นี้ 2-3 ปีที่ผ่านมาผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ import ล้วนไม่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาก่อน ซึ่งคุณต้องมองหาผู้เล่นที่มันมีประสบการณ์ตรงนี้เข้ามา อย่างน้อยก็พวกที่เคยเล่นในลีกอังกฤษสัก 100-200 เกมมาแล้ว พอผู้เล่นที่ทีมเอามาในหลายปีหลัง พวกนี้ไม่แกร่งพอ พวกนี้ไม่ได้จริงจังกับผลงานมากพอ และส่งให้ผลลัพธ์มันดิ่งเหว สิ่งที่พวกเขาเป็นในตอนนี้ มันก็แค่อาจเก็บผลลัพธ์ที่ดีในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วจากนั้นอาจเสมอกับลิเวอร์พูลแต่ทุกทีมที่ไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดทุกวันนี้ล้วนลูบปากกันหมด พวกเขาคือทีมที่มีช่องว่างในเกมมากเกินไป คู่แข่งสามารถวิ่งทะลุพื้นที่ของยูไนเต็ดได้แบบง่ายดาย เพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าใหญ่พอ รวมถึงไม่แข็งแกร่งอะไรเลยขณะเดียวกันความพ่ายแพ้เกมล่าสุดที่ปีศาจแดงมีต่อนิวคาสเซิลยังเท่ากับเป็นการการันตีแน่นอน 100% แล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดปัจจุบันจะจารึกชื่อว่าเป็นทีมที่มีผลงานคะแนนเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรนับตั้งแต่ลีกสูงสุดเข้าช่วงยุคสมัยของพรีเมียร์ลีกเป็นต้นมา ส่งให้หลังเกมเราได้ยินคำกล่าวของรูเบนอโมริมที่เหมือนคนปลงตกว่าการที่ตารางคะแนนมันเป็นเช่นนั้นก็ชัดเจนในตัวว่ามันเป็นยังไงและการจะวิจารณ์สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ง่ายเพราะสโมสรแห่งนี้ไม่เคยประสบปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นหรือยังไม่เคยเจอภาวะดำดิ่งขนาดนี้มาก่อนปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวของอังเดโอนาน่าที่ถูกตัดชื่อออกไปจากทริปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนิดไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองปรากฏว่ารอบวันที่ผ่านมาหรือหลังเกมกับนิวคาสเซิลปรากฏภาพข่าวที่เดอะซันเก็บมารายงานว่าในด่านรายนี้เดินทางไปที่แคริงตันพร้อมกับเอเย่นที่เจ้าตัวเพิ่งจ้างมาใหม่ไม่กี่เดือนก่อนนี้เนื้อหาที่น่าสนใจมาจากรายงานของเดเลติกกับของฟาบิซิโรมาโนที่ระบุว่าเดิมนั้นเชื่อกันว่าเอเย่นใหม่ของนักเตะมีภารกิจแรกที่วางไว้คือกระบวนการคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่ให้อังเดโอนาน่าแต่หลังจากคดีพลิกจากฟอร์มการเล่นของโอนาน่าที่ออกทะเลในหลายเกมหลังส่งให้เป้าหมายการเจรจาของเอเย่นอาจเบนเป้าหมายไปที่เรื่องของการหาทีมใหม่ได้ด้วยพร้อมกันในตัวซึ่งเรื่องการย้ายออกช่วงหน้าร้อนนี้ค่อนข้างยังเปิดกว้างเพราะตามที่โรมาโนรายงานไว้ยืนยันว่าย้อนไปตอนที่อังเดโอนาน่าอยู่ที่อินเตอร์มิลานเขาเคยได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียมาก่อนแล้วและความสนใจเหล่านั้นก็ยังคงมีอยู่จนถึงวันนี้ดังนั้นหากเอเย่นใหม่ที่โอนาน่าจ้างมานั้นจะมีการหาทางออกล่วงหน้าหากว่าต้องย้ายทีมจริงๆก็อาจเป็นไปได้ที่จะมีการพูดคุยกับบางสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียที่เคยสนใจในตัวโอนาน่าอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้ขณะที่ตัวของโอนาน่านั้นตามรายงานอ้างว่าเขาเองก็ยังคาดหวังการกลับมาลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ส่วนอนาคตเป็นเรื่องที่ต้องดูกันต่อไปเท่านั้นแหละครับ